ขวาซ้ายขวาขึ้น เจอสีชมพู มันคืออะไรอ่ะ ขวาขึ้นเจอสีชมพู ซ้ายเจอกุญแจ เราขึ้นไปหาสีชมพูก่อนไหม ผมชอบสีชมพูอ่ะ นี่ไง ขวา ยังไงไป ไม่ขีด ทำไมมันมีซ้ายไปอีกอะ ขึ้น ซ้ายไปซ้ายสุด อุ้ย โอ้โห โอ้ยพอเถอะ อ๋อ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอันนี้นะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงวิ่ง แล้วเราต้องค่อยหนี แต่มันวิ่งมาทางเนี่ยทางซ้ายอ่ะจะหนียังไงอ่ะ จุดไฟเพื่อให้รอบๆสว่างขึ้น ล็อกเกอร์สามารถทำให้คุณปลอดภัยจากความมืดได้ แน่ใจเหรอ หนี หรือไม่ก็ไปหา Secret Item Map จะช่วยคุณไปถูกทาง ได้เราจะเดินขึ้นไปเลย เราจะไม่สนอะไรทั้งนั้น ก่อนอื่น จุดไฟ จุดไฟ ขึ้นไป จุดไฟ ขึ้นไปอีก จุดไฟ ตรงนี้ต้องใช้กุญแจมั้ง กุญแจอยู่ไหน มีวูดอยู่นี่ การหนี อะไรเนี่ยข้างล่าง การหนีไม่ใช่ทางเดียว อ๋อ ฆ่าผีได้ใช่ไหม เราไปเอากุญแจก่อน ตรงนี้ไฟ ไม่ขีด แล้วก็เดินไปไม่ขีด ไม่ขีดอีกรอบ ก็มันเยอะมากอะ เอ้ย อย่านะ อย่านะ มันไปหูซ้ายแล้ว รอดยัง น่าจะรอดแล้ว เราวิ่งมาไหนเนี่ย เราอยู่ตรง กุญแจตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นไปข้างบนจะมีรูปภาพ แต่เอากุญแจก่อน น่าจะต้องไปเปิดตรงนู้นน่ะ ตรงขวาสุดเลย คือตอนนี้ขนลุกแล้ว เข้าไปได้ด้วย ไม่ขีด อ๋อเราต้องไปเอารูปอยู่บนนั้น ต้องไปเอารูปข้างบนนะฮะ โอเค คลิปนี้น่าจะยาวนะ ทำไมอ่ะ ผีมีเสียงวิ่งด้วยเหรอ แต่ก็ดีแล้วแหละที่มันไม่ลอยมา ไม่ขีด ตอนนี้คือเดินมั่วแล้ว คือเรามาจากทางนี้ใช่ไหม เราอยู่ตรงนี้ เราขึ้นไป ขวาจะเจอไม้ ไปเอาไม้ก่อนไหมตีผีไง คือมัน จะถามว่ามันน่ากลัวไหมก็ ใช้ได้อยู่นะ เรามาเอาไม้ตีผี ไม่ไง เฮ้ยตรงนี้ไม่มีที่หลบเลย อุ้ย คือ เมื่อกี้ คือน่าเกลียดมาก คือน่าเกลียดไป คือมาตรงที่ไม่มีที่หลบอะคือทำไมอะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ สีดำนี่น่าจะเป็นจุดที่เราเดินไปหรือเปล่า เหลืออีก3จุด นี่มันทางตัน เราต้องกลับไปที่เดิม ใช่ เราต้องกลับลงมานี่ ลงมานี่ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ซ้าย ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ อยู่สีแดง เราไปซ้ายจะเจอกุญแจ ซึ่งเรากุญแจอยู่กับเรา อ๋อ ขึ้นมานี่ เลี้ยวขวา เฮ้ย <laughs> มันกดดันสุดๆ โอเค อย่ามาอีกนะ อย่ามาอีกนะ เราต้องเอารูป ขึ้นไป ขึ้นไปเอารูป ลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย ขึ้นไป เดี๋ยวนี่ นี่มันไม่ใช่ทางออกเลยเนี่ย เอ้า นี่มาทางเดิม เอ้า อันนี้น่าจะเป็นทางออกนะ หยุดเลย หยุดเลยผีร้าย ฉันไม่กลัวกันหรอก นี่ไงรูป แล้วเราก็ เดินมาทางนี้ จุดไฟแล้วหน่อย เฮ้ย มาอีกแล้ว ขยันมาเลยขนาดนั้น แล้วเราก็เดินมาทางนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ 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 เดินมานี่ เดินลง <laughs> ไอ้นี่เราทำแบบนี้ก็ได้แล้วนะ โอ้ย มันมาทางขวา เอาไปหูซ้ายแล้ว คือถ้าใครใส่หูฟังนี่จะได้ยินนะ อย่านะ อย่าเข้ามาเจ้าผีร้าย ฉันจะทำให้เธอไปสู่สุคติเอง เข้าตู้ กลัว ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราจะขึ้นข้างบน โอเค ไปเลย นี่ไง ฉันเอารูปมาให้แล้ว เอาไม้วางไว้ด้วย นี่ไง เหมือนกับเราสวดให้กับคนที่ตายในเหตุการณ์การไฟไหม้อะไรพวกนี้ไหม อะไรประมาณนั้นแหละ แล้วความทรงจำของทุกคน ของผู้คนได้ เขาเรียกอะไรเริ่ม และความทรงจำของ ผู้คนก็ได้เริ่ม ที่จะเกิด เขาเรียกอะไรผุดขึ้นมาในด้านหน้าเอ้ยด้านหน้าของสายตาของฉัน อะไรก็ไม่รู้ คืออะไรคือจบแล้วเหรอ จบไหมจบเถอะ1987ความทรงจำของเอวาอีวา อ๋อไม่นะ ยังไม่จบเหรอ
Hmm.
ฉันไม่มีเวลาที่จะ ไปที่อื่นหรอกนะ Announcement อันนี้ผมไม่เข้าใจว่ะ กรุณาเงียบ กรุณา เขาเรียกอะไร กรุณา เงียบเงียบ <coughs> โอเค ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ กรุณาใช้ความเงียบใน เขาเรียกอะไรในตึกด้วย ส่ง report ในเวลา 5 โมงเย็น ใช่ไหม 5 PM คนสามารถ report พวกปากมาก ใช่ไหม Whistleblower แล้วก็พวกกบฏ Emergency Note July ไม่บอกวันในเวลา2ในเวลาตีสอง ไฟฟ้าจะถูกดับลง ไฟฟ้าจะถูกดับลงเมื่อมีการ เขาเรียกอะไรตรวจสอบ อะไรกรุณา กรุณารักษาความปลอดภัยในเวลานั้นด้วย ผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
Hmm.
ฉันไม่มีเวลาไป ดูรอบๆแถวนั้นหรอกนะ นี่ไง หาไฟล์ นี่ไง ติดอยู่เนี่ย ฉันเอาคีย์การ์ดไปไว้ไหนนะ มีกองเอกสารที่ไม่สำคัญเต็มไปหมดเลย ไม่ขีด ไม่มีประโยชน์ เอ้า นี่ไงเอกสาร address manager ของโรงงาน แล้วก็ research director แล้วก็ senior researcher title about the institute security and confidentiality ผมแปลไม่ได้วะเนี่ย เราหวังว่าอัน ผมแปลไม่ได้ว่ะ อันนี้ผมแปลไม่ได้นะ มันจะเป็นเอกสารที่ บอกว่าจะมี researcher มีนักวิจัยกลุ่มใหม่มา เพื่อที่จะ เขาเรียกอะไร ให้ความสำคัญกับ security กับความมั่นใจ มีความเขาเรียกอะไร attention คือความสนใจและ ความมั่นใจที่จะ มาที่นี่ เราก็ ทีมวิท อะไรเหมือน ล้างสมองคน เหมือนล้างสมองคนนี่มั้ง ผมก็ไม่รู้อะ ถ้าหากมี ใครที่แสดงอาการการ ต่อต้านหรือ เขาเรียกอะไร supplication อะไรก็ไม่รู้นะ มันจะเป็นการต่อต้านอะไรเกี่ยวกับการล้างสมองนั่นแหละ ก็ให้กำจัดทิ้งซะ ทำไมมันโหดจัง อันนี้ไม่มี หมดหรือยัง คงไม่มีผีออกมาแล้วนะ โอ้ เมื่อกี้เสียงอะไร เสียงเหมือนคนเปิดประตู โอ้ยคีย์การ์ด เฮ้ย นี่มันคีย์การ์ดฉันนี่นา นี่ไง เปิดประตู เอ้ย กด โอ้โห กดแบบมั่นใจมาก ออกไปก่อน อ๋อ เราไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะนี่ ตอนนี้ผมอยู่ไหน อยู่นี่ โอ้โห อุ้ย โอ้โห นี่เดินมาไหนแล้วเนี่ย เอาแป๊บนึงนะผมหาทางออกก่อน ตรงนั้นไม่รู้อะไร อ๋อ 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 หรือว่าเราย้ายออกมามีอีกมิติ เอาไม่ กำลังว่าจะย้ายออกมามิติเหรอ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ทางออกนะฮะ เราต้องหาลู่ทางหนีก่อน นี่มัน กองอุปกรณ์ของแลบนี่นา มีรูป ไม่อยากจับเลย ก็ไม่น่าเปิดเลยอันนั้นน่ะ โอ้โห ใครมันเอาซอสพริกไว้ในนั้นน่ะ อันนี้อะไร postmortem ชื่อถูกตัดออก วันก็ไม่ระบุ สาเหตุการตาย สาเหตุการตาย หัวใจล้มเหลว Senior Researcher Engineer ถูกตัดออก Primary Cure ถูกตัดออก ลงชื่อด้วยไม่มี ไม่อยากจับ ตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว โอเคมาต่อกันเลย ตอนนี้เรา ตรงนี้เราเข้าไปแล้ว แล้วก็ไปข้างหน้า โคตรมืดเลย ประตูนี้ล่ะ อ๋อ นี่ทางออก อันนี้ไปต่อ อือหือ เครื่องปั่นไฟ อุ๊ย อุ๊ย เมื่อกี้มีหน้าคนด้วย โอ้ เริ่มเสียงดังแล้ว เรามาปั่นไฟแค่นี้ใช่ไหม โอ้โห คือก็ไม่น่าเดินจริงๆนะอยู่นะ ตรงนี้ก็ยังไฟดับอยู่ นี่หนู คือไม่ขีดแต่ไม่ขีดอยู่นู่นอ่ะ อุ้ย ฉันต้องมีไฟล์มากกว่านี้ ลูกสาวที่น่ารักของแม่ นี่ลูกกินข้าวหรือยัง แม่สงสัยจังว่าลูก สบายดีหรือเปล่า แม่ไม่คิดว่าแม่จะได้กลับบ้านในเร็วๆนี้นะ เพราะว่ามี ปัญหาอยู่ที่ทำงาน แม่ขอโทษนะ แม่บอก แม่บอกดีเทลได้มากกว่านี้ไม่ได้ แม่ จากแม่ โอเค จากแม่ โทรศัพท์เก่าๆ ก็เก่าจริงแหละดูละ เราไปไหนต่อ ต้องไปหาไฟล์เพิ่ม มีแน่ มีแน่ มีแน่ผีอ่ะ ผีมีแน่ๆ ไม่เหลือหรอก มันก็หมดแล้วนะ เอาจริงๆแล้ว เดี๋ยวถ้าตรงไหนมัน ดูยืดเยื้อไปจะตัดออกนะครับ กำลังว่าจะตัดเลย กำลังว่าจะตัดเลย เจอทางบอก โอ้โห ก็ไม่น่าเดินไปเท่าไหร่ มีนาฬิกาวางอยู่บนพื้นด้วย ตรงเนี้ยมีแน่ผี นั่นไง นั่นไงเมื่อกี้ ไม่ได้กินหรอก จะมีออกมาไหม จะออกมาไหม
Hmm. Hmm.
คือมันก็ เดี๋ยวผมจะตัดช่วง ที่มันต้องเดินวนไปวนมาออกนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยอะ ดูดิ อ๋อ เดินหาตั้งนาน ถูกส่งมาจาก ถูกลบออกนะครับ แล้วก็มีบรรทัดถูกลบออกไป เหมือนจะเป็นข้อความของใครสักคนหนึ่งนะที่ บอกว่าให้ส่ง address เนี่ยไปให้ตำรวจแก๊งหรืออะไรก็ตามแต่ฉันไม่สนหรอก ที่นี่มันบ้ามากๆไอ้ที่เนี่ยมันไม่ใช่โรงพยาบาลหรอกมันไม่ใช่ ทุกคนที่เนี่ยมันบ้า พวก สำหรับพวกมันนะเราล่ะไม่ใช่มนุษย์หรอก เป็นแค่ตัวทดลองที่วันๆก็ ฉีดอะไร ฉีดอะไรแปลกๆเข้ามาในตัว ฉันรับมันไม่ไหวอีกต่อไปแล้วมันเจ็บเหลือเกิน ได้โปรดละได้โปรดช่วยฉันที เพื่อน มาจากเพื่อน เพื่อนชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคอย่างที่บอกไปถ้า มันนานผมจะตัดออกนะ โอ้ยมึงเอาไว้อย่างนี้ใครมันจะไปเห็นว่า ไม่มีอะไรเลยอยู่นี่ ไม่มีอะไรเลยอ๋อนี่ไง คำสั่งถึงอีวา ยินดีต้อนรับเข้าสู่แลบของเราแลบของเรา ทำงานเกี่ยวกับ ชีวิตที่ดีขึ้นของมวลมนุษย์นะ แล้วก็ ฉันแน่ใจได้เลยว่าคุณจะ successful เนี่ยประสบความสำเร็จ จะสำเร็จใน1อาทิตย์ในการเทรนนิ่ง แล้วก็เทรน researcher คือ ตารางงานตาราง detail จะ ถูกส่งไปให้ในวันพรุ่งนี้ ฉันหวังว่าเธอจะ ผมว่าคุณเอ้ยผมหวังว่าคุณจะ ได้ร่วมงานกับเราในเร็วๆวันนี้นะ นี่คือตารางงานใช่ไหม อ๋อโอ้โห 9:30 subject T1680 ใช้ยา B026 แล้วก็ 4.2 cc โอ้โห มันยาอะไรเนี่ย 15 ตอนบ่าย 3:20 นาที subject T106 T160 ไม่ใช่ T106 ใช้ยา Y071 ในปริมาณ 0.9 cc เราเป็น นักวิทยาศาสตร์ของที่นี่เพื่อทดลองอะไรเกี่ยวกับ ชีวิตที่ดีขึ้นของมนุษย์อุ้ย คงจะหมดแล้วมั้ง
Hello?
อ่านไม่ทันอ๋อ อ่านไม่ทัน เมื่อกี้เหมือนอีวาจะเขาเรียกอะไร ต้องอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่งอะไรสักอย่างนั่นแหละ ฉันไม่สามารถ หลับตาของฉันลงได้ อะไร inhuman ไม่ใช่ความไม่ใช่มนุษย์ หลังจากเรื่องพวกนั้นฉันก็ เลือกที่จะออกไปบอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ฉันถูก อะไรเขาเรียกอะไรบล็อก แล้วก็ต้อง จ่ายมัน โอ้ อ่านไม่ได้แปลไม่ถูกเลยนะ ถูกทรมานด้วยสาเหตุที่ว่าเอา ข้อมูลความลับของที่นี่ออกไปเปิดเผยนะครับโอ้โห พวกมันดึงตาของฉันออกแล้วก็ จบลงด้วยการที่ฉันถูก กำจัดหลังจากนั้นเรื่องแย่ๆก็เกิดขึ้นกับ อันนี้ผู้ป่วย ทีละคนทีละคน เออ อย่าดิ เฮ้ย นี่คือความทรงจำของผู้ป่วย ทุกๆครั้งที่ เข็มเย็นๆนั่นมาโดนแขนฉันฉันสาบานเลย ถึงเวลาแล้ว ที่ฉันจะทำให้ทุกอย่างมันจบ ผมว่า มันนานมากพอละแล้ว เดี๋ยวผมเล่นต่อเลยเดี๋ยวผมตัดลง ตัดช่วงนี้ เพราะว่ามันนานแล้วเดี๋ยว คลิปมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวจะเล่นต่อเลยแล้วก็ อัพลง แยกกันอัพนะ